ชมนะครับผมชุดขาเหล็กนะครับสองชุดนะครับมีเมตรยี่สิบกับ เมตรเจ็ดสิบนะครับมาชมความสวยกันเนาะ พลิกขึ้นมาแล้วครับผมดูครับว่าจะสวยแค่ไหนเนาะ อ่านี่ครับผมโอ้โหลายสวยมากครับตัวนี้ นี่ตัวนี้เมตรเจ็ดสิบนะครับตัวนี้เมตรเจ็ดสิบขาเหล็กเนาะ ลายอย่างงามครับดูครับผม งานขาก็ประมาณนี้เลยอันนี้เมตรยี่สิบครับ นี่ครับผมงามๆครับ ลายอย่างสวยอันนี้ยังไม่ได้เช็ดขี้ฝุ่นเนาะ ลายธรรมชาติครับอ่าลูกค้าอยากได้เป็นขาเหล็กนะครับสองตัวจัดให้ครับอ่าให้ดูมุมกว้างๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมจัดส่งลูกค้านะครับ อ่าจังหวัดนราธิวาสนะครับผมอ่านาราธิวาสเราก็จัดส่งเนาะ อ่าดูมุมกว้างๆครับดูความสวยครับทุกคน อ่างามจริงครับงามจริง ดูครับผมอ่าเดี๋ยวผมพาชมรอบๆนะครับ อืมประมาณนี้เลยครับผม อ่าพาชมรอบๆพาชมรอบๆนี่ครับงานขาเหล็กของเราก็นี่ครับผมแข็งแรงแน่นอนครับนี่ครับจุดยึดนะ อ่าเราก็จะทำยื่นออกมาแบบนี้เนาะ รับประกันว่าไม่โยกนะครับ ไม่โยกแน่นอนแข็งแรงแน่นอนครับ งามๆกันเลยอ่า ตัวนี้เมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบ นี่ เมตรยี่สิบอันนี้เมตรเจ็ดสิบ อ่าอยากได้ขาไม้ขาเหล็กจัดให้ได้หมดนะครับผม จัดให้ได้หมดเลย ได้ทุกแบบครับขาเหล็กรับสั่งทำตามแบบนะครับผม รับสั่งทำตามแบบเนาะ อ่า งามจริงครับงามจริงตัวนี้ ดูครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ชมลายไม้ใกล้ๆเนาะ ดูครับลายไม้ครับ เด่นมากครับทุกคน ตัวนี้นะครับผมหน้ากว้างอยู่ เจ็ดสิบเอ็ดเซนนะครับทั้งสองตัวนะลูกค้าจะเอาไปต่อกันเนาะหน้ากว้างเท่ากันนะครับเจ็ดสิบเอ็ดเซนนะครับผม หน้ากว้างทั้งสองฝั่งนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า นี่ก็รอยกแล้วก็มีสามเมตรยังว่างนะครับจะทำเป็นขาเหล็กก็ได้นะครับ สามเมตรยังว่างอยู่สามแผ่นนะครับ เมตรเจ็ดสิบก็ จัดส่ง เรียบร้อยครับ หมดทุกชุดครับอ่ะชุดนี้ก็จองแล้วเนาะ ตอนนี้เหลือแค่สามเมตรนะครับสามเมตรสามชุดนะครับเหลืออยู่สามชุด สองเมตรก็หมดนะครับอ่าเหลืออยู่อยู่สามเมตร อย่างเดียวเนาะโอเคครับผม เดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างๆอีกหนึ่งรอบนะครับ ขาเหล็กงามๆอ่ะยืนรอยกนะครับ อ่าจะส่งลูกค้า โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม